เพิ่งตื่นค่ะทุกคน หัวยิ่ง หัวยุ่ง หัวยี ตื่นมาวันนี้ก็ฝนตกนะคะ อึมครึมแล้วก็ฝนตก อากาศดีมาก น้องน้ำหอมก็คือดูโทรศัพท์เหมือนเดิมค่ะ ตื่นมาบ่กึ๊ดหยัง ดูแต่โทรศัพท์ ฝนตก อากาศเย็น อากาศดีมากค่ะทุกคน เดี๋ยวจะหื้อผ่อบรรยากาศไปพร้อมๆ กั๋น หัวยุ่งหัวยี ใครเดินทางกลับบ้านขอหื้อเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน ฝนตก โอ้โห หลายวันมาร้อนมาก คือร้อน ร้อนแบบว่าออกบ้านไม่ได้เลยนะคะ ดูสภาพ สภาพดิฉันค่ะ ชุดนอนอยู่ค่ะ ใผไปแอ่วตังใดกั๋นพ่องก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปให้ดูหน่อยนะคะ คงบ่ได้ไปไหนละ ฝนตก ก็ภาวนาให้ตกทั้งวันนะคะ ชอบฝนตก โอ้ ดูผมค่ะเจ้า เนี่ย ไปตัดสั้นแล้วเพราะว่าขี้คร้านหวี ตอนทำงานเมื่อก่อนต้องไปร้านตลอด เหตุผลที่ดิฉันไปร้านทำผม เพราะว่าผมดิฉันเป็นแบบนี้ค่ะ ไปค่ะ ดูสภาพอากาศฝนตกกันค่ะ ชุ่มฉ่ำมากค่ะ ค่ะทุกคน ชุ่มฉ่ำมาก ตังใดฝนตกพ่องเจ้า ฝนตกรับวันสงกรานต์ ฮ้อนมาหลายวันละ ร้อนมาก วันนี้ฝนตก ตกหนักๆ เน่อ ตกทั้งวันเลยเด้อ โอ้ย ทำอะไรทานกันคะวันนี้ ยังบ่ฮู้เลยจะเยียะหยังกิ๋น ฝนตกขนาดนี้ วันฝนพรำค่ะ มีแต่ไข่กับมาม่า โอ้โห อันนี้เจียงฮายเนี่ยเจ้า ตกมาหลายวัน เห็นว่าที่อื่น คือแบบรายงานสภาพอากาศฝนตกชุ่มฉ่ำมาก ตอนนี้มาที่เชียงรายแล้วเจ้า มาที่อำเภอเทิงแล้วเจ้า ตกหนักๆ เลยเน่อ ฝนตกเยอะๆ เลยนะ ชุ่มฉ่ำมาก แม่น้ำหอมก็อยู่ในห้องนอนนะคะตอนนี้ ยังไม่ได้ออกไปไหนค่ะ ฝนตก ขอให้ตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้ โอ้โห แล้วก็ต้นพริกนะ ต้นพริกจะบอกหื้อว่าแบบปลูกบ่ขึ้น ต๋อนปลูกบ่ขึ้น ทีนี้กิ๋นส้มตำบ่อยค่ะ แล้วก็โยนตรงนั้น ออกลูกเลยค่ะ ลูก โอ้โห ลูกใหญ่ นั่นน่ะ แถวนั้นน่ะ บ่ได้เผี้ยวหญ้าเด้อปี้น้องเอ้ย มาฟักบ่าเต้าบ่าแตงปลูกไว้ตรงนั้นหมด ต้องหาอะไรมาปลูกแล้วค่ะ เนี่ยแม่น้ำหอมมาจะเอาอันถั่วฝักยาวมาปลูกตรงรั้วเนี่ยค่ะ เป็นรั้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ปลูกให้เขาแบบเลื้อยขึ้นตรงเสาแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะตกเหียน้อยเดียวนะก้า ผ่อละ แดดเฮะจะออกแล้วเจ้า โอเคค่ะ ก็รายงานสภาพอากาศฝนตกค่ะ